What we do here is go back, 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 back.
สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้ครับนัดก็รีวิวจัดส่งทั้งหมดสี่รายการพร้อมกันนะครับวันนี้นะครับเริ่มต้นจากรายการแรกเลยนะครับเจ้าสไลด์น้อยนะครับเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปดเป็นตัวคันโค้งนะครับปรับสภาพปรับสีใหม่รอบคันนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮเรียบร้อยนะครับตัวนี้จัดส่งลูกค้าที่อำเภอบ้านดุงนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับไปสไลด์กลางครับ แพ็คคู่สองคันนะครับสายใต้นะครับสายใต้ นะครับ พร้อมกับตัวตัดหญ้านะครับอย่างละตัวนะครับแล้วก็มีผาดพวนตัวหนึ่งนะครับคัน บี ยี่สิบสี่ นะครับคูโบต้า บี สองสี่สองศูนย์ นะครับ อ่า จัดส่งนะครับลูกค้านะครับที่อำเภอเขาพนมนะครับจังหวัดกระบี่นะครับพร้อมกับตัวตัดหญ้าใหม่นะครับตัวนี้เป็นตัวตัดหญ้าใหม่ของ เค พี ดี เกษตรยนต์โคราชนะครับ อ่าตัวที่สามครับ คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับปรับสภาพทำสีใหม่รอบคันนะครับ อ่าตรวจเช็คทำสีใหม่รอบคันสวยๆครับสลักเปลี่ยนหน้าใบมีดเปลี่ยนใหม่นะครับเรียบร้อยนะครับตัวนี้จัดส่งนะครับลูกค้าที่ อำเภอเมืองนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับไปเพชรบุรีนะครับเมืองขนมหม้อแกงนะครับคันสุดท้ายเลยนะครับเจ้ายักษ์ใหญ่นะครับรับหน้าที่ส่งมอบนะครับเป็นคูโบต้า แอล สองแปดศูนย์แปด นะครับยี่สิบแปดแรงม้านะครับสามสูบโฟวิวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวนี้ไปที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจเลือกสั่งซื้อนะครับสั่งจองนะครับสินค้าจากทีมงานของเรานะครับทีมงานขนส่งเรานะครับตัวนี้เป็นทีมงานขนส่งของตัวเองนะครับก็วิ่งจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับเรามีรถขนส่งนะครับทุกขนาดเลยนะครับเล็กกลางใหญ่นะครับวันนี้นะครับส่งมอบสี่รายการครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ